สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเกต Garagad ค่ะ วันนี้นะคะ เกตจะมาแบ่งปันค่ะ สี่ เทคนิค บุคลิกภาพดีสร้างได้จากภายในค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าเราจะต้องพบเจอกับผู้คนจำนวนมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ที่มีการไลฟ์สดนะคะ หรือออฟไลน์นะคะ ที่จะต้องไปติดต่อประสานงานนะคะ หรือในการนำเสนอสินค้าค่ะ และในตอนที่เราจะต้องเจอกับผู้คนนะคะ ในช่วง เจ็ดถึงสิบ วินาทีแรกที่เราได้พบเจอกันนะคะ จะมีการตัดสินแล้วว่าคนนี้น่าคบไหม คนนี้เป็นมิตรหรือเปล่า ปลอดภัยหรือเปล่า หรือเป็นบุคคลที่อันตรายไม่ปลอดภัย รวมไปถึงรู้สึกหมั่นไส้จังเลยไม่ถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกก่อนที่จะเจอกัน หรือว่าก่อนที่จะคุยกันนั่นเองนะคะ และถ้าวันนี้นะคะเราเอ่อมีบุคลิกภาพที่น่าหมั่นไส้ หรือว่าเป็นบุคคลที่ไม่น่าคบนะคะ รู้สึกไม่น่าไว้วางใจค่ะ เวลาที่เราติดต่อประสานงานหรือมีการไลฟ์สดขายสินค้านะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้ฟังหรือว่าคนที่เราสนทนาด้วยรู้สึกไม่ชอบนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสต่างๆไปได้ด้วยนะคะ โอกาสในเรื่องของการได้รับรายได้หรือว่าได้รับงานดีๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนาตัวเอง แล้ววันนี้เกดก็นำ สี่ วิธีค่ะ ที่จะเอามาช่วยนะคะ ทำให้พวกเรามีบุคลิกภาพที่ดีสร้างได้เองจากภายในกันค่ะค่ะ แล้วก็เกดก็มีเรื่องเล่าผ่านประสบการณ์ของตัวเกดเองเลยนะคะ ก็คือก่อนที่เกดจะมาเอ่อเรียนรู้นะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองกับท่านอาจารย์กบค่ะ เกดก็มีลักษณะบุคลิกภาพนะคะ อย่างหลังก็คือเป็นคนที่มีบุคลิกภาพหน้าหมั่นไส้ค่ะ แล้วก็รู้สึกไม่น่าคบอ่ะ เออ ไม่ปลอดภัยอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ไม่น่าคบ ไม่ปลอดภัยเลยนะคะ เพราะอะไร คือเกดอะเคยไปสมัครงานที่หนึ่งเนาะ เกดก็ถือ portfolio ค่ะ แล้วก็เอาไปให้เขาดูว่า เออ เรามีประสบการณ์ตรงนี้มายาวนานนะ ประมาณ สิบ กว่าปีเลย แล้วก็ถือแฟ้มเล่มใหญ่ไปแบบ present เต็มที่นะคะ ปรากฏว่าพอถึงคิวเรา คือเขามองเราแปลกๆ เรามีความรู้สึกอยู่แล้วแหละว่าเขามองเราแปลกๆ แต่ว่าพอถึงคิวเรา เขาหยุดสัมภาษณ์ทันทีเลยค่ะ แล้วเขาก็ปล่อยค่ะ ให้เรารออยู่นานๆ เออ เราก็รอค่ะ เพราะด้วยความที่เราอยากทำงานเนาะ เราก็นั่งรอค่ะ แต่พอถึงคิวที่เราจะเข้าไป เอ่อ ไปสัมภาษณ์อะค่ะ เราก็เตรียมงานไปอย่างเต็มที่นะคะ ปรากฏว่าคนที่เขาเป็นผู้บริหารน่ะ ที่เขานั่งสัมภาษณ์อยู่ตอนแรก เขาลุกออกจากตรงนั้นค่ะ แล้วเขาก็ไปนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะอะ บริเวณแบบหัวโต๊ะอีกข้างนึงเลย แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าพอเขาไปนั่งตรงหัวโต๊ะ เขาก็มีขนมคงขนมเค้กอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไปแบบนั่งกินแล้วไขว่ห้างมองเราค่ะ เราก็รู้สึกแปลกๆแล้ว เออ บรรยากาศไม่ค่อย ไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว ปรากฏว่า เอ่อ ในคำถามที่เขาสอบถามเราอะ เวลาที่เขาสัมภาษณ์ เขาไม่ได้ถามเนื้องานเราเลยค่ะ เขาถามว่าคุณเคยทำศัลยกรรมมาไหม แล้ว เอ่อ คุณทำจมูกมาหรือเปล่า เขาถามเราแต่เรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทาเล็บเนี่ยต้องทาทุกวันหรือเปล่า สีปากเนี่ย เอ่อต้องทาสีนี้ไหมคือเหมือนถามแต่เรื่องส่วนตัวเราอะแล้วเราก็มีความคาดหวังว่าเอ้ยเขาคงแบบชวนเราคุยมั้งอะมองโลกในแง่ดีไปอีกว่าเออชวนเราคุยให้ผ่อนคลายหรือเปล่าแต่บรรยากาศไม่ใช่เลยนะแล้วเกดก็เลยแบบรอให้เขาถามเรื่องงานปรากฏว่าพอพอจะถามเรื่องงานอะ ไม่มีช่องนั้นเลยค่ะเขาก็แบบปิดแฟ้มแล้วเขาบอกว่าเออเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วเกดก็เลยงงๆอะสัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็ทำให้เห็นนะคะว่าไอ้ความน่าหมั่นไส้หรือว่าความไม่ปลอดภัยในบุคลิกภาพของตัวเราเองเนี่ยมันต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเนาะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเสียโอกาสในเรื่องของการทำงานไปถึงแม้ว่าเรามีประสบการณ์มากแค่ไหนอะแต่ว่าครั้งแรกที่เขาเห็นเราแล้วเขาไม่ชอบเราเราก็สามารถที่จะเสียโอกาสดีๆไปได้ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากที่ได้มาเรียนรู้นะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองจากท่านอาจารย์กบค่ะเกดก็ได้สี่เทคนิคค่ะในการที่จะทำให้พัฒนาเรื่องของบุคลิกภาพให้ดีนะได้ง่ายจากภายในของเราค่ะ ค่ะและเมื่อเราพบว่าตัวเราเองมีบุคลิกภาพที่ ไม่น่าเอ่อไม่น่าคบเออหรือว่ารู้สึกว่าบุคลิกภาพของเรานะมันเป็นบุคคลที่น่าหมั่นไส้นะคะคนพบคนเห็นก็รู้สึกว่าไม่น่ารักเลยนะคะตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะโดยแก้ไขจากภายในจิตใจของเราค่ะสิ่งแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของความสะอาดค่ะแล้วก็สุขภาพจิตใจนะคะที่ดีสุขภาพจิตใจที่ดีก็คือเป็นคนที่มีใจเบิกบานร่าเริงแจ่มใส มีใจเมตตาสงสารนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้บุคลิกภาพของเราเนี่ยส่งเสริมให้ออกมาแล้วทำให้ คนที่เขารู้สึกหรือว่าอยู่ใกล้เราเนี่ยพลังงานตรงนี้มันส่งออกไปเขาก็จะส่งพลังงานดีๆกลับมาหาเราเช่นกันค่ะและเรื่องที่สองนะคะ เสน่ห์สร้างได้จากรอยยิ้มค่ะในการยิ้มเนี่ยเราอาจจะ ยิ้มออกมาจากใจก่อนนะในใจเรารู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องหรือรู้สึกพออกพอใจในทุกๆเรื่องนะคะเราก็สามารถ ยกแก้มขึ้นมายิ้มที่มุมปากเล็กน้อยนะคะไม่ใช่หัวเราะทั้งวันอันนั้นเกินไปนะคะก็อาจจะ มีมีการยกยกมุมปากให้ยิ้มเพราะว่าถ้าเราไม่ยิ้มเนี่ยบางทีมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราดุ ดุเกินไปหรือเปล่านะคะมันก็จะทำให้ไม่น่าคบหาแต่ถ้าเรามีรอยยิ้มเพียงเล็กน้อยนะคะที่มุมปากเท่านี้มันก็สร้างบรรยากาศหรือว่าสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ที่เราจะสนทนาด้วยแล้วล่ะค่ะ และเรื่องที่สามเสน่ห์สร้างได้จากดวงตาค่ะดวงตานะคะมันคือหน้าต่างของหัวใจค่ะวันนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าความคิดในใจเป็นยังไงนะคะมันแสดงออกมาทางดวงตาของเราหมดนั่นแหละวันนี้นะคะถ้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่มีบุคลิกภาพไม่น่ารักนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะต้องจับก็คือหัวใจค่ะภายในของเราค่ะมีความรู้สึกมีความสุขไหม จิตใจสนุกสนานร่าเริงหรือเปล่าหรือว่ามีความรักมีความเมตตาสงสารให้กับผู้คนไหมถ้าหากว่ามีดวงตาของเรามันก็จะสื่อออกมาค่ะว่าเอ้ยเราอ่ะเป็นคนที่มีดวงตาสดใสร่าเริงนะคะแต่ถ้า ข้างในเราขุ่นมัวเนาะมีความโกรธมีความแค้นมีความโมโหค่ะดวงตามันก็แสดงสีหน้าของความเครียดแค้นออกมาค่ะซึ่งตรงนี้นะคะผู้ที่สนทนาค่ะเขาจะมองเห็นแต่ตัวเราเองอะมองไม่เห็นดวงตาของเรานะคะวันนี้ค่ะใครที่จับตัวเองได้ว่าเอ้ยมีบุคลิกภาพแบบนี้นะคะก็ต้องปรับปรุงค่ะด้วยการยิ้มด้วยหัวใจนะคะจะทำให้ปากและดวงตาของเราเนี่ยยิ้มได้นะคะ และเรื่องสุดท้ายนะคะข้อที่สี่ก็คือความมั่นใจหรือว่า inner จากภายในค่ะ บอกก่อนนะว่าความมั่นใจนี่ไม่ใช่ความมั่นหน้านะคะทุกคนถ้าเราไปมั่นหน้าเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่าเขาจะหมั่นไส้เรามากกว่าเดิมนะคะลอยหน้าลอยตาขึ้นไปนะคะ เวลาที่เรามั่นใจเราจะมั่นใจจากภายในค่ะมั่นใจในเนื้อหาที่เราจะไป present มั่นใจในเนื้องานที่เราต้องการจะบอกต่อหรือมั่นใจในข้อมูลที่เราอยากพูดคุยกับเขานะคะมั่นใจตรงนี้มันจะทำให้เรามีเสน่ห์ค่ะแต่ถ้าเรามั่นหน้ามั่นมั่นหน้าเอ่อลอยหน้าไปลอยหน้ามาเราอาจจะเสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปได้นะคะตรงนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเกดบอกได้เลยค่ะว่าเกดต้องขอขอบพระคุณห้องเรียนดีๆจากท่านอาจารย์กบนะคะที่ทำให้เกดนะคะสามารถพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็สามารถปรับบุคลิกภาพภายในของเกดเองค่ะทำให้มีบุคลิกภาพค่ะที่ดีนะคะหลายๆคนนะคะก็สามารถที่จะสร้างบุคลิกภาพที่ดีเหมือนที่เกดทำนี้นะคะได้ด้วยเช่นกันด้วยการเข้ามาพัฒนาตัวเองค่ะและก็นำเทคนิคดีๆที่เกดแบ่งปันวันนี้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ค่ะไงนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย